อานิสงส์การถวายดอกไม้ จะได้กล่าวเล่าเรื่องนายมาลาการ ซึ่งเป็นคนเก็บดอกไม้ของพระเจ้าพิมพิสาร ได้เคยเก็บดอกไม้ไปถวายพระราชาวันละ8 ทนานแต่เช้าทุกวัน วันหนึ่งเขาถือดอกไม้เข้าสู่พระนครเพื่อถวายแด่พระราชา ได้พบเห็นพระบรมศาสดาแวดล้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์ทรงเปล่งพระรัศมี6ประการ เสด็จเข้าไปบิณฑบาตในกรุงราชคฤห์ครั้งนั้น เขาได้เห็นพระสรีระของพระพุทธเจ้าประดับประดาด้วยพระมหาปริสลักษณะ32ประการ มีส่วนงามด้วยพระสิริคืออนุพยัญชนะ80แล้วมีจิตเลื่อมใสคิดในใจว่า เราจะทำการบูชาแด่พระบรมศาสดาอย่างไรหนอดังนี้ เมื่อไม่เห็นสิ่งอื่นจึงคิดว่าเราจะบูชาพระบรมศาสดาด้วยดอกไม้เหล่านี้แหละจึงจะเหมาะดีดังนี้ แล้วก็หวนคิดอีกทีว่าดอกไม้เหล่านี้เป็นของสำหรับบำรุงพระราชาเป็นประจำเมื่อพระองค์ไม่ได้ก็จักทรงพิโรธเราจะพึงให้จองจำเราบ้างให้ฆ่าเสียบ้าง ให้ขับไล่เนรเทศจากแว่นแคว้นเสียบ้างเราจักทำอย่างไรหนอ ดังนี้แล้วคิดได้ว่า พระเจ้าอยู่หัวจะฆ่าเราก็ตามเถิดพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานทรัพย์ให้เราเพียงเพื่อยังชีพในโลกนี้เท่านั้น ส่วนการบูชาพระศาสดาย่อมอำนวยประโยชน์ให้แก่เรา ได้มากมายหลายโกฏกับดังนี้เรายอมสละชีวิตแด่พระบรมศาสดา บูชาพระบรมศาสดาด้วยดอกไม้8 ทนานขณะนั้นดอกไม้ทั้ง8 ทนาน ได้เป็น8กำแพงมหัศจรรย์แวดล้อมพระบรมศาสดาทั้ง4ด้าน มีช่องแต่พอจะเสด็จไปเท่านั้น นายมาลาการเห็นดังนั้นก็มีจิตใจโสมนัสยินดีตามเสด็จพระชินสีไปหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับ ฝ่ายภรรยาของเขาเป็นคนที่อันธพาลสันดานชั่วสิ้นดี เมื่อเห็นสามีกลับมามือเปล่าถามรู้ความตลอดแล้วจึงด่าว่าสามีด้วยคำมีประการต่างๆแล้วก็รีบไปกราบทูลพระราชาว่า ตนได้ทิ้งสามีเสียแล้วไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกรรมใดๆที่สามีเป็นคนก่อขึ้น ด้วยหวังจะเปลื้องตนจากพระราชอาญา เมื่อพระราชาทรงสดับดังนั้นแล้วก็ทรงเลื่อมใสในตัวของนายมาลาการแต่ทรงทำพระอาการเป็นเหมือนกริ้ว แล้วก็เสด็จไปถวายบังคมพระบรมศาสดาพระบรมศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณอันวิเศษจึงเสด็จถึงประตูพระราชมณเฑียร ทรงทำที่จะประทับนั่งที่พระลานหลวง เมื่อพระราชาทรงทราบจึงรับสั่งให้ปลูกประรำขึ้นณที่นั้น เมื่อสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับนั่งเรียบร้อยแล้วพระราชาก็ทรงอังคาสพระภิกษุสงฆ์มีองค์พระพุทธเจ้าเป็นประธาน เมื่อภัตกิจผ่านไปแล้วพระประทีปแก้วทรงตรัสอนุโมทนาแล้วเสด็จกลับยังพระมหาวิหารฝ่ายพระเจ้าพิมพิสารทรงตามส่งเสด็จพระผู้มีพระภาคแล้วก็เสด็จกลับ มีพระราชโองการรับสั่งให้นายมาลาการเข้าเฝ้าตรัสถามทราบใจความตลอดแล้วทรงมีพระทัยผ่องแผ้วโสมนัส ตรัสสรรเสริญด้วยประการต่างๆแล้วทรงมีพระราชทาน วัตถุสิ่งละ8อย่างคือช้าง8เชือกม้า8ตัวทาส8คน นะก็คือทาสชาย8คน ทาสหญิง8คนเครื่องประดับชุดใหญ่8ชุดเงิน 8,000 กหาปณะ สาวน้อยผู้ประดับด้วยเครื่องอลังการทั้ง8คนให้แก่นายมาลาการ นี้เป็นผลแห่งการบูชาในปัจจุบันทันตาเห็น ต่อไปในอนาคตนายมาลาการนี้จักได้ตรัสรู้เป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสุมนะ ทรงพระนามว่าสุมนะ เพราะเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่าการบูชาย่อมมีผลมากและน้อยตามฐานะด้วยอาศัยวัตถุและจิตเป็นที่ตั้ง เมื่อจิตไม่เลื่อมใสแล้วถึงแม้ทายทานจะมีมากสักเพียงใดผลก็คงมีแต่เพียงน้อย มีจิตเลื่อมใสแล้วแม้ทายธรรมจะมีน้อยผลก็มีมากยิ่งนัก มีนายมาลาการกระทำเป็นตัวอย่างดังแสดงมา ฉะนี้